สวัสดีครับสายธรรมสายศรัทธาทุกๆท่านนะครับวันนี้ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้ผมก็จะมาขอชี้แจงให้กับสายธรรมสายศรัทธาที่ได้ร่วมพัฒนาพระธาตุภูปอ มาจนถึงปัจจุบันและทุกวันนี้นะครับ ก็จะขอชี้แจงอันดับแรกก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะให้พวกท่านได้ชมในบริเวณที่หลวงพ่อท่านได้พยายามพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้อันนี้สิ่งที่ท่านเห็นนี่คือฐานองค์สมเด็จพระปฐม จักรพรรดินะครับซึ่งสูงอยู่ประมาณ150 เซน นะครับที่กำลังจะทำก่อสร้างเร็วๆนี้นะครับ ที่รอบพระธาตุเลย นี่นะครับตามนี้นะครับตามที่ ในพระธาตุภูปอ2พระธาตุภูปอ1นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยากจะชี้แจงให้กับ สายธรรมสายศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ตามที่รอบที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือพระพุทธเจ้า28พระองค์ถ่าย ครับ พระพุทธเจ้า28พระองค์ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยแล้วเสร็จดีนะครับ ครับก็ยังขาดเจ้าภาพอยู่นะครับ เดี๋ยวจะกี่องค์เดี๋ยวจะถามหลวงพ่อนะครับนะครับรอบนี้บริเวณนี้นะครับ ซึ่ง พระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ยครับเนี่ย รู้สึกว่าจะมีเจ้าภาพแล้วเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะชี้แจงใต้คลิปอีกทีนะครับสำหรับที่ท่านอยากจะมาร่วมบูชานะครับเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเป็นอริยทรัพย์ของเรา ไว้บนดอยภูปอก็นี่ก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชมข้างล่างก่อน เดี๋ยวอันนี้ผมจะพาพระพรหมนะครับพระพรหมนะครับ คือพระพรหมนี่จะต้องเป็น แต่ละสถานที่นะครับต้องมีพระพรหม ที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งแต่ละสถานที่ถ้ามีพระพรหมนี่จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา สร้างขึ้นมาเนี่ยจะได้เกิดเขาเรียกว่าเกิดอะไรเกิดความขลังนะครับแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะครับอันนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ นี่ครับพระพรหมเนี่ยนะครับที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่ อันนี้หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับหลวงพ่อเล็ก เป็นเจ้าภาพเอง แต่ท่านใดอยากจะร่วมมาเป็นเจ้าภาพกับหลวงพ่อเล็กก็ได้นะครับเรียนเชิญทุกท่านครับนะครับเหมือนกับอย่างกับปู่พุทธชงเราเนี่ยครับครับเอาละเดี๋ยวจะมาด้านนี้ชมไปเรื่อยๆครับ นี่ก็คือองค์ปู่ฤาษีนะครับซึ่งองค์ปู่ฤาษีซึ่งเป็นพ่อปู่อนันตนาคราชและก็ปู่ศรีสุโธนะครับซึ่งเจ้าภาพก็รู้สึกว่า จะเป็น ซึ่งมาจากอเมริกานะครับที่มาร่วมสร้างร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ปู่พุทธชง ตอนนี้ผมก็ขอชี้แจงให้กับสายธรรมสายศรัทธาสักนิดหนึ่ง ว่าเอ๊ะทำไมวัดเนี่ยจะต้องมีปู่ฤาษี มีอะไรทำไมไม่มีพระพุทธเจ้าแต่เรา ที่นี่ผมขอชี้แจงนะครับยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ สำนักปฏิบัติธรรมดอยภูปอยังไม่ได้เป็นวัดนะครับเราเป็นสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กระผมและหลวงพ่อเนี่ย จะจัดสร้าง พ่อปู่ฤาษีทั้งหลายเนี่ยเอ๊ะว่าทำไมต้องมีปู่ฤาษีคือปู่ฤาษีนี่จริงๆแล้วท่านเป็นพราหมณ์ นะท่านเป็นของศาสนาพราหมณ์ซึ่งถ้าผู้ใดศึกษาก็จะรู้ได้ดีคือพราหมณ์กับพุทธเนี่ยมันแยกกันไม่ออกหรอกครับแต่นี่ที่เรามีเนี่ยก็เพื่อความศรัทธา นะศรัทธาของพี่น้องเป็นที่พึ่งทางใจไม่ใช่ว่าเอ๊ะทำไมข้างบนแต่นี่เราก็แยกส่วนแยกโซนนะครับไม่ได้เอาไปรวมกันส่วนด้านนี้เราก็เป็นเหมือนว่าใครนับถือปู่ฤาษีปู่อะไรและอย่างเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจนะแต่อย่างน้อยๆพราหมณ์เนี่ยเขาก็นับถือพราหมณ์มาแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปขอบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ซึ่งกำลังสร้างอยู่ณข้างบนนี้นะครับต้องขอชี้แจงว่าที่นี่เรายังไม่ได้เป็นวัดนะครับเป็นพระธาตุเอ๊ะทำไมมาที่ วัดพระธาตุภูปอมีปู่ฤาษีเอ้ยมันไม่ถูกไม่ใช่ครับอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันหรอกครับอันนี้ที่เราสร้างไว้เพราะว่าความศรัทธาของลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขานะไม่ใช่ลูกศิษย์ผมหรอกนะครับผมเป็นแค่ผู้ช่วยหลวงพ่อเท่านั้นเองครับ นะครับแล้วก็เทวดาที่เราลอยล้อมเพราะที่นี่คือดอยภูปออย่างก็ประวัตินะครับประวัติปู่พุทธชงเนี่ย ปู่พุทธชงนะประวัติก็คือพี่ชายปู่ศรีสุโธนั่นเอง เนี่ยปู่พุทธชงเนี่ยนะในตามตำนานหรือตามตำราถ้าใครศึกษาดีๆนะครับ จริงๆแล้ว ปู่ฤาษีปู่อนันตราชปู่ศรีสุโธเนี่ยที่ ว่า หลวงพ่อท่านบอกว่าท่านเคยมาปฏิบัติธรรมอยู่บนดอยภูปอนี่เราก็ไม่รู้จะจริงหรือเท็จอะไรอันนี้ก็ไม่รู้แต่หลวงพ่อท่านว่าอย่างนั้น นะเพราะว่าเราต้องคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีจริงถ้าไม่มีจริงเราก็มาสร้างไม่ได้หรอกครับอันนี้ขอชี้แจงให้กับสายธรรมสายศรัทธานะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะไปดูข้างบนนะครับไปคุยกับหลวงพ่อเดี๋ยวให้เรารอบด้านนะครับเรียนเชิญเลยท่านนี้ครับ
ทำพระธรรม
พระธรรม
นี่คือ องค์พระปฐมหรือพระมหาจักรพรรดิที่จะเริ่มทำพิธีวันเสาร์ที่2นี้
นะ
ทำหน้าพระธาตุก่อน
เดี๋ยวลองมาคุยกับหลวงพ่อท่านดูว่าโครงการที่จะทำเนี่ย จะทำทั้งหมดกี่องค์ครับพระอาจารย์
16 องค์
16 องค์
องค์ปฐมหรือว่า
องค์ปฐม
องค์พระจักรพรรดิซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรก
อ๋อ สูงเท่าไหร่ครับ
องค์ที่หนึ่งสูงประมาณ140-50 เซนเนี่ยประมาณเนี้ยนะ
ประมาณ 150 เซน
หน้าตัก ฐาน140 เซนหน้าตักก็พระก็ลืมแล้วนะ
140เซน ครับ
ซึ่งจะทำพิธีวันเสาร์ที่2นี้
วันเสาร์ที่2 นี้นะ
วันที่ 2 กรกฎาคมนี้จะทำพิธี
แล้ว
เริ่มหล่อองค์แรกก่อน
ครับแล้วถ้าเกิดมีสายธรรมสายศรัทธาเขาอยากจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ก็เชิญเลย
จะบูชายังไงหรือว่าจะทำบุญหรือแล้วแต่ยังไง
ติดต่อมาที่พระธาตุภูปอเลยนะเบอร์ของอาตมานะ ก็ติดต่อมาดูใน YouTube นะโยมนะเบอร์โทรอาตมาอยู่ในนั้นนะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะจะมาร่วมทำบุญนะซึ่งตอนนี้เราก็ครบไปแล้วซึ่งตอนนี้ก็พุทธเจ้า5 พระองค์ ถ่ายแล้วใช่ไหมพุทธเจ้า5 พระองค์ปีที่แล้วก็เสร็จไปแล้ว ปีนี้ ต้นปีก็พุทธเจ้า28 พระองค์ก็เสร็จอีก2 วันนี้เสร็จเรียบร้อย
ครับเดี๋ยวขัดนิดเมื่อกี้ผมลองบอกกับสายธรรมว่า28พระองค์มียังขาดเจ้าภาพแต่ตอนนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าเจ้าภาพ
อ๋อมันมีถ้าเจ้าภาพจะร่วมได้ก็ได้นะถ้าเอาเจ้าภาพร่วมกันแล้วกันนะใครอยากจะร่วมนะหรือติดต่อมาโดยตรงนะ
อ๋อครับ แล้วมีศรัทธาสายธรรมถามผมมาเยอะครับว่า องค์เทวดาเดี๋ยวนี้ยังจะสร้างอยู่ป่ะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมองค์เทวดาก็เหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่าบันไดยังไม่เต็มบันไดยังไม่เต็มบันไดเทวดา
อ๋อบันไดยัง ไม่เต็ม
และรอบข้างอีกเทวดานะใครจะร่วม
อ๋อครับครับ ครับ
ทำร่วมจะมาร่วมสร้างบุญด้วยกันก็เรียนเชิญ
แล้วก็มี สายธรรมสายศรัทธาโทรมาถามว่าหมายสร้างพระพุทธเจ้า28พระองค์เทวดาที่ตั้งสร้างไว้จะมาไหว้บังหมดเลยหลวงพ่อจะแก้ไขยังไงครับ
ไม่บางเดี๋ยวยกขึ้นฐานขึ้นมาหมด
อ๋อจะยกฐานขึ้นมา
ยกฐานขึ้นมาให้เสมอจะอยู่ด้านหลังไป
อ๋อ เพราะว่าเขาติดต่อผมมาเขาถามผมว่า
ไม่บัง
โอ้จะมากราบไหว้มาบังไม่เห็นแล้วไม่รู้ว่าไปไหนหมดพุทธเจ้า 28พระองค์
แค่นี้ นะอยู่ เดี๋ยวเรายกสูงฐานสูงเสมอหมด
ครับอันนี้ผมก็ชี้แจงแล้วนะครับที่หลวงพ่อท่านบอกว่าเทวดาที่วางไว้ด้านหลังพระพุทธเจ้าท่านจะยกขึ้นมา
ตั้งไว้ด้านหลังเหมือนเดิม เดี๋ยวก็ยกขึ้นมายกขึ้นมาวางเรียงพุทธเจ้านะหมดนะ
ครับ วางเรียงที่พระพุทธเจ้าเลยนะครับครับตรงนี้ก็เข้าใจแล้วนะครับโอเคครับครับขอบพระคุณครับ
วางที่พุทธเจ้าหมด เอาแค่นี้เด้อเจริญพรเจริญพร